สวัสดีครับน้าชัยคนเดิมนะครับมา เอาสิ่งดีๆมาฝากนะครับ เกี่ยวกับการเพาะ พันธุ์พริกเหลืองอินโดนะครับ พันธุ์พริกเหลืองอินโดนะครับสายพันธุ์ดกๆนะครับสายพันธุ์ดกๆนะครับ ลูกผสมนะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าวงเล็บพันล้านนะครับ ตราสี่พี่น้องนะครับตราสี่พี่น้องมังกรทองนะครับ ก็ถือว่า จะลงกระป๋องอีกไม่กี่วันนี่แหละครับก็เลยมาทดสอบนะครับว่าการอบไอน้ำสูตร แบบบ้านๆนะครับของน้าชัยไม่ต้องไปแช่น้ำเม็ดแช่น้ำอุ่นอะไรพวกนี้ไม่ต้องนะครับหว่านดิบเลยหว่านยังไงครับด้วยการเตรียมนะครับภาชนะนะครับหรือร่องหรือช่องเพาะที่ท่านจะทเพาะก็ได้นะครับใส่ดินให้ครบนี่แบบสำรองให้ดูนะครับว่าเราทำอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็หว่านดิบเลย หว่านดิบหรือใส่ช่องเพาะดิบๆนะครับ ใส่ช่องเพาะดิบๆก็ได้นะครับจิ้มลงไปแล้วก็กลบลงไปอย่าให้เวลารดน้ำนะครับ อย่าให้กระเด็นนะครับ แล้วก็ปิดแล้วก็อบ นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ อบก็ได้ก็คืออบทีเดียวนะครับ อบทีเดียวก็คือใส่ซ้อนกันแล้วก็อบ นะครับ 4-5 วันนะครับวันที่ 6 ก็ได้นะครับค่อยเอาผ้ายางนี้ออกนะครับเขาเรียกว่าสูตรนี้เขาเรียกอบไอน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเขาเรียกว่าอบไอน้ำนะครับนี่2วันแล้วก็เริ่มปีๆแล้วเหมือนกันนะครับ เริ่มปีๆแล้วนะครับ2วันเอง นะครับ พอทำอย่างนี้แล้วก็ปิด รดน้ำก่อนนะครับพอโรยเม็ดเสร็จปุ๊บเอาดินใส่แล้วก็รดน้ำนะครับอย่าให้ลึกเกินนะครับอย่าให้หนาเกิน อย่าให้หนาเกินแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลย นะครับแล้วก็เอาไอ้นี่สวมนะครับไม่ต้องไปเปิดดู นะครับไม่ต้องไปเปิดดูนะครับปิดเลยนะครับ ปิดเลย นะครับทำเป็นร่องก็ได้หว่านร่องก็ได้ก็แต่ว่าต้องทำอย่างนี้เอาไม้รองเข้ามีช่อง อากาศทำให้เกิดไอน้ำก่อนเนี่ยอย่างเงี้ย เราไม่ต้องรดน้ำเขานะครับจะปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าแปลงนี้ กระแผงนี้นะครับใช้เวลา6วันนะครับจะเกิดอะไรขึ้น นะครับนี่เม็ดนะครับ เม็ดงอก 100% เต็มนะครับเป๊ะเลย นี่ครับถ้าเราไม่เห็นเราก็ตอบแบบนี้ เราก็เห็นต้นแล้วครับ เห็นต้นไหมครับ พอเห็นต้นเราออกเลยครับ เราก็เอาออก นะครับหรือถ้าว่าเป็นแผงเพาะอย่างนู้นเราก็เอาออกเหมือนกัน หรือเป็นร่องที่หว่านเราก็เอาออกเหมือนกันนะครับถ้าว่ามีใบ2ใบนิดๆหน่อยๆอย่างนี้นะครับ ดูนะครับเดี๋ยว ดูได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ฮะเป็นไงครับ โอ้โหนะครับ งอกปึกปักเลยนะครับ โอ้โห ปัติโทนะครับ งอกดีจริงๆนะครับตา สี่พี่น้องมังกรทอง นะครับ งอกตะล่ำตะเหลือกต้นสมบูรณ์อวบนะครับน่าไปผัดถั่วงอก นะครับ นะครับ งอกดีจริงๆนะครับ รับประกัน 100% เต็มนะครับ พันธุ์พริกเหลืองอินโดนะครับตาสี่พี่น้องมังกรทองนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ ออก งอก แผ่นดินทะลุต้นอวบนะครับต้นสมบูรณ์ นะครับ นะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ งอกสุดยอด นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ เอาไปเพาะเอาสูตรน้าชัยนะครับ สูตรน้าชัยคนเดิมนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับไม่ต้องแช่น้ำอุ่นนะครับ เพาะเลยนะครับง่ายๆนะครับนี่ถ้าขึ้นเป็นแบบกระแผงนี่ก็ได้ครับ เวลามีใบ2ใบ3ใบนะครับ3ใบ เราก็ถอนรดน้ำ ชักก้าก็เรียกเสียบก้าก็ได้ครับไปใส่ช่องเพาะ ช่องเพาะอีกทีหนึ่งเลี้ยงก้าจนฝ่าจะได้1คืบ หรือ1ศอกก็ไปปลูกนะครับ ฝากด้วยนะครับกระป๋องละ 1,200 บาทนะครับมี 4,000 เม็ดนะครับ รีบจองนะครับ